จาให้เหล่าเทวดาทั้งหลายรู้แล้ว เราตั้งความปรารถนาที่จักตรัสรู้ธรรมเพื่อหลุดพ้นจากวัฏสงสารในอนาคตกาลแล้ว พระโพธิสัตว์ผู้มีจิตกล้าหาญทำไงต่อ
เดินไปหน้าผา
เดินไปไหน
ไปหน้าผา ไปหน้าผา
ไปหน้าผา
ครับ
หรือเดินไปหาเสือ เดินไปหาเสือ
เดินเพื่อจะกระโดด
เดินไปที่หน้าผา
ไปหน้าผา
อะใครว่าเดินไปที่หน้าผา ใครว่าเดินไปหาเสือ เพราะตอนนั้นมีท่านกับเสือเท่านั้น
ครับ
ไปที่หน้าผา
ครับ
แต่ก็ถูกทั้งสอง
ครับ
แล้วก็ทิ้งตัวจากยอดเขาไปหาเสือ
อ๋อ
อ่า ถูกทั้งคู่เลย เก่งยังเลยลูกใครว่าเนี่ย
รูปพระราช
เห็นไหม ตกลงมาตรงหน้าแม่เสือตัวนั้นเห็นไหมไปหาเสือจริงๆกันแหละแต่ไปที่หน้าผาก่อน
ครับ
ทิ้งตัวลงไปจากยอดเขาเลย
ครับ
เสือก็ หันมามองดูล่างตอนแรกกำลังจะเขมือบลูกแล้วไอ้ลูกกับ innocent ยังไม่รู้เรื่อง
ครับ
กำลังเรียกมามี่มามี่อยู่ นี่ก็จะลุยซะแล้วเนี่ยพอดีตุบลงมานี่ แม่เสือเห็นพระโพธิสัตว์แล้ว ก็เลยละไม่กินลูกของมันโอ้โห เสี้ยววินาทีกันนั่นเอง แป๊บเดียวกันนั่นเอง นิดเดียว กระโจนก็มากินสรีระทาน
ครับ
สรีระทานคือให้ ร่างกายเป็นทาน ของพระโพธิสัตว์นั้นแทน
โอ้
สรีระทาน ของพระโพธิสัตว์นั้นแทน นี่ แล้วก็กัดกินสรีระกายของพระโพธิสัตว์กระจุยกระจายด้วยความหิว นี่จนกระทั่งไม่มีอะไรเหลือนอกจากโครงกระดูก หิวมาก พระโพธิสัตว์นั้นก็ได้บังเกิดในเทวโลกด้วยกุศลกรรมนั่นเอง ต่างจากการกระโดดการฆ่าตัวตายนะ
ครับ
เจตนานี่ต้องการ สละชีวิตเพื่อเสือ
ครับ
ไอ้ที่ฆ่าตัวตายเพื่อจะให้หนีทุกข์กลุ่มๆอย่างขาดปัญญา
ครับ
แต่นี่มีมโนปณิธานที่ยิ่งใหญ่ คนละเรื่องกันนะอย่าไปปนกันนะ
ครับ
ลูกศิษย์ที่ไปหาเสือหาเศษเนื้อกลับมาถึงแล้วก็ไม่เห็นพระโพธิสัตว์เสียแล้ว ต่างก็เที่ยวตามหาพระโพธิสัตว์ในทุกแห่ง แต่ก็ ไม่เจอ ก็เลยมองไปที่เชิงเขา โอ้เห็นสรีระกายของพระโพธิสัตว์กระจุยกระจายเพราะถูกแม่เสือนั้นกัดกิน เกิดความสลดใจอย่างยิ่ง แล้วก็นึกถึงพระคุณอาจารย์ที่ได้เคยสั่งสอนอบรมมา พร้อมกับตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าจะประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของท่าน ตลอดไป
โอ้
การสร้างบารมีของพระบรมโพธิสัตว์ของเรานั้น พระพุทธองค์ทรงมีน้ำพระทัยที่เด็ดเดี่ยว อาถรรพ์อย่างยิ่งยวด ไม่ได้ทรงอาลัยใยดีต่อร่างกายและชีวิตเลย แม้แต่นิดเดียว พระพุทธองค์ยอมสละชีวิตเข้าแลก กับพระโพธิญาณมาจน นับครั้งไม่ถ้วน แต่นี่เป็นครั้งแรก ที่เปล่งวาจา แต่นับครั้งไม่ถ้วน ดังเช่นในชาตินี้ที่ทรงเปล่งวาจาตั้งความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ได้ คือพอบารมีมันเต็มเปี่ยมตกผลึกแล้วเนี่ย จากความคิดก็ ขยายมาสู่วาจา มโนกรรมมาเป็นวจีกรรม แล้วก็ถึงมาถึงกายกรรม เปล่งวาจา เห็นไหมจ๊ะขยายมาสู่การเปล่งวาจาแล้ว ไม่กลัวใครไม่อายใครไม่กลัวใครจะหาว่า ประสาทหรือเป็นนู่นเป็นนี่ไม่ อาจหาญแล้วตอนนี้บารมีเต็มเปี่ยมแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย พระองค์จึงเป็นบรมศาสดาของมนุษย์เทวดา ซึ่งเราควรจะมีความปิติและภาคภูมิใจ ที่ เราได้มาอยู่ในร่มเงาคำสอนของพระองค์ท่าน ซึ่งได้ฝึกตนตั้งแต่ เป็นปุถุชนธรรมดา ตั้งมโนปณิธานอยู่กลางทะเลเรื่อยมา จนกระทั่งบารมีเต็มเปี่ยมเต็มเปี่ยม ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ถ่ายทอดความรู้ ที่พระองค์ได้ตรัสรู้นั้นมาถึงเรานี่เนี่ย ดังนั้นด้วยจิตอันเลื่อมใสต่อพระบรมศาสดา เราจะได้มาสวดสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยกัน โดยจะหันลำโพงไปทางภาคใต้ของผืนแผ่นดินไทย